ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องเพมหน้าไต้หวันที่ผมได้เข้าลวดไว้ นานประมาณสัก สามอาทิตย์ พอเราเข้า ลวดไว้แล้วมันก็จะมีอาการที่ ลวด มันจะเป็นร่องเป็นมันมันก็จะเป็นรอยนะครับ ตรงที่กิ่งที่ ที่ที่เราเข้า ลวดไว้ พอเข้าไปนานๆมันก็ กิ่งมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้ มันเป็นรอยเราก็จะมา แกะลวดที่เรา เข้าไว้ออก ถ้าเราไม่แกะออกมันก็ เวลาไม้มันกิ่งมันโตขึ้นมามันก็จะ ทำให้ลวด มันกินเนื้อไม้มันก็จะทำให้ เวลามัน แผล มันก็จะหายช้าถ้าเราแกะเร็ว มันก็ จะหายเร็วขึ้นมา หลังจากที่เราคลายเส้นเก่าออกแล้ว เราก็จะ ทำการเข้าลวดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เราจะ ไม่เข้าให้ทับรอยเดิม ถ้าเข้าทับรอยเดิมแล้วมันก็จะทำให้ กิ่งนี้เป็นรอยลึก เราก็จะเข้า วน ทวนอีกรอบหนึ่งไปข้างหนึ่ง เราก็จะพัน ไม่แน่นครับพัน เบาๆหลวมๆ เผื่อเวลาไม้โตขึ้นมา มันก็จะไม่ได้ อมลวดนะครับ เวลาเราพันเสร็จแล้วเราก็ ดู ตรง ตาไม้กิ่งไม้ที่เราจะ จะสร้าง ว่ากิ่งแขนงมันจะ ไปทางไหนไปซ้ายไปขวา เราคอยบิดให้ตาไม้ให้มันตรงเวลา ที่เราตัดทดทำกิ่ง แขนงย่อยแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหามันจะได้ตามตรงที่เรา ที่ตั้งใจที่ที่จะให้มันเป็นนะครับ สำหรับ กิ่งหลักที่เราจะสร้างเป็นลำต้นเราก็ ตั้งชูขึ้นไป ก็ก็จะประมาณประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับกิ่งที่ เป็นกิ่งหลังเนี่ยเราก็จะโน้มลงมานิดนึง แล้วก็ดัดให้ตรงกิ่งนี้ชูขึ้น เพื่อการที่ กิ่งไม้ชูขึ้นข้างบนก็จะทำให้กิ่งไม้นั้นโตเร็วขึ้นนะครับ สำหรับกิ่งนี้ที่ผมสร้างเป็นกิ่งสองผมก็จะเข้าลวดไว้ครับ เพื่อประคอง เราก็จะดัดจะดัดไว้ประมาณประมาณนี้ แล้วก็จะ ดัดปลายแล้วก็ชูขึ้นเราก็จะบิดหาตากิ่งที่เราจะไว้ทดทำ กิ่ง แขนงย่อยต่อไปครับคือคุณอยู่ประมาณนี้ถ้าพอตรงกิ่งตรงกิ่งนี้โตขึ้นเราก็จะได้ตัดทดตรงนี้เพื่อสร้างรายละเอียดที่ออกมาให้เป็นทรงพุ่มตรงนี้ครับ ครับก็จะได้เป็นทรงไม้ที่เราต้องการที่จะทำนะครับสำหรับต้นเพมหน้าไต้หวันต้นนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ถูก อกถูกใจก็กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ